สี่สิบเจ็ด การถ่อมใจ แต่ผมก็เห็นว่าคำสอนขององค์ศาสดาทุกพระองค์ก็เป็นแนวการสร้างความกลัวนี่ครับ เช่นสอนให้มันทำบุญทำทาน จะได้ขึ้นสวรรค์ หรืออย่าทำชั่ว เพราะจะได้ไม่ตกนรก ผมถาม ฉันขอแก้ตัวแทนศาสดาทุกๆพระองค์เลยนะ ไม่มีศาสดาท่านไหน พูดหรือทำอย่างนั้นแม้แต่คนเดียว ทุกคนล้วนใช้ความรักและความรู้ทั้งสิ้น แต่สิ่งที่เธอเห็นในปัจจุบันนั้น เกิดจากการบิดเบือน เพื่อการพยายามดำรงอยู่ของสถาบันศาสนาที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาในภายหลังต่างหาก การที่สถาบันศาสนาสร้างตัวเองขึ้นมา เป็นตัวแทนองค์ศาสดา เพื่อนำพามนุษย์ให้กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า หรือทำให้เข้าถึงสภาวะ การหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั้น พวกเขาได้สร้างความเชื่อว่าจะต้องผ่านการนำพาจากพวกเขาเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นี่เองที่เป็นจุดสำคัญ เมื่อผู้คนรู้สึกต้องพึ่งพาศาสนา แทนที่จะต้องพึ่งพาศักยภาพของตัวเอง จึงทำให้เขาเหล่านั้นตกอยู่ในสภาวะแห่งความกลัว กลัวว่าจะไม่หลุดพ้น จนนำไปสู่การสูญเสียพลังอำนาจในตัวเอง เขาอธิบาย ศาสนาได้ใช้ความกลัวนี้ สร้างให้สถาบันของตนมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เขาเสริม ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจตรงนี้ได้มากแค่ไหนนะครับ ผมพูด เอาอย่างนี้ สมมุติว่าเธอเป็นเจ้าของกิจการซ่อมรถ เธอคงจะไม่สอนให้ลูกค้าของเธอหัดซ่อมรถเองหรอกใช่ไหม ถ้าเธอทำเช่นนั้น สถาบันซ่อมรถของเธอก็จะไม่มีความมั่นคงอีกต่อไป สิ่งที่เธอต้องทำคือการสร้างความเชื่อว่าผู้คนต้องพึ่งพาช่างซ่อมตลอดไป กิจการซ่อมรถของเธอจึงจะอยู่รอดและมั่นคง ดังนั้นเพื่อความอยู่รอดของสถาบันศาสนา คนที่ทำหน้าที่สืบทอดจึงจำเป็นต้องบิดเบือนเนื้อหาที่องค์พระศาสดาสื่อสารมา โดยไม่บอกให้ทุกคนนั้นรู้จักวิธีซ่อมรถด้วยตัวเอง และก็ต้องสร้างรูปแบบความกลัวให้เกิดขึ้นในหมู่ผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อว่า ถ้าเขาไม่เข้าร่วมในศาสนา จะถูกจัดว่าเป็นคนนอกรีต จะต้องตกนรก และเกิดการสร้างภาพของสถาบัน ให้ทุกคนเชื่อว่าศาสนาของเขาเท่านั้นที่จะนำพาให้พบหนทาง และนี่คือความกลัวอีกรูปแบบหนึ่ง คือกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้รับสิทธินั้น กลัวว่าตัวเองจะถูกเรียกว่าพวกนอกรีต ในสมัยที่ศาสดาของเธอยังคงมีชีวิตอยู่ พวกท่านก็เคยตกอยู่ในสภาวะการเฉกเช่นในปัจจุบันนี้เหมือนกัน คือมีสถาบันศาสนาเดิมที่พยายามทำให้ทุกคนต้องพึ่งพาอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งสถาบันที่ทรงอำนาจไม่ต่างจากสถาบันศาสนาในปัจจุบัน เหล่าศาสดาทุกท่านได้พยายามต่อสู้เพื่อล้มล้างความคิดของผู้คนในสมัยนั้น ด้วยการสอนให้พึ่งพาตัวเอง จนท่านเหล่านั้นทำได้สำเร็จในที่สุด แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ คนของท่านกลับนำคำสอนของท่านย้อนมาทำแบบเดียวกัน ฟังฟังดูก็ไม่มีอะไรผิดปกตินี่ครับ ศาสนาต้องพยายามดำรง สืบทอดต่อๆกันไปให้นานที่สุด ก็ดีแล้วนี่ครับ ผมถาม ใช่ แต่ไม่ใช่ดำรงอยู่ด้วยการสร้างความกลัว ศาสนาต้องพยายามทำให้ผู้คนรู้ และเป็นให้ได้ด้วยตัวเองถึงจะถูก ไคลเอินตอบ ประเด็นที่สำคัญคือ ถึงแม้ผลลัพธ์ทางกายภาพที่ออกมานั้นจะถูกต้อง ดีงาม แต่สาเหตุแห่งการกระทำนั้นผิด เขาย้ำ แล้วเราต้องทำอย่างไร ถึงจะรู้สาเหตุแห่งการกระทำได้ล่ะครับ ผมถาม เรามาดูสาเหตุที่แท้จริงกัน เขาพูด การเข้าถึงการรู้นั้น มีอยู่สองวิธี วิธีแรก รู้จากภายนอก หรือพูดง่ายๆคือ รู้จากสิ่งที่ตา หู จมูก ลิ้น กายสัมผัส การรู้ด้วยวิธีทั้งหมดนี้ ไม่สามารถทำให้เราเข้าถึงการรู้ที่แท้จริงได้ เพราะมันมีข้อจำกัดมาก การเข้าถึงความรู้วิธีที่สอง คือการรู้จากภายใน และนี่คือจุดที่เธอถูกปกปิด หรือถูกบิดเบือน เพราะถ้าเธอรู้จุดนี้แล้ว เธอก็จะสามารถเป็นช่างซ่อมเองได้ การเข้าถึงการรู้ด้วยวิธีนี้ จะเป็นการรู้ที่ไม่มีขีดจำกัดใดๆ เป็นการรู้ที่จะไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของพื้นที่และเวลา จะเป็นการรู้ที่เหมือนกับที่พวกเราทุกคนบนดาวโลกทึงร่านี้รู้ กลไกและวิธีของการรู้นี้ คือการถ่อมใจเขาพูด ผมนิ่งเงียบ เธอไม่ถามอีกหรือว่ามันเกี่ยวอะไรกับการถ่อมใจ เขาพยายามเย้าผม ไม่ครับ เพราะผมรู้ว่าถึงอย่างไรคุณก็จะอธิบายให้ผมฟังอยู่ดี ผมเย้าตอบ การถ่อมใจนี้ไม่ได้หมายความถึงแค่การถ่อมใจ กับคนอื่นๆเพียงอย่างเดียวนะ มันหมายถึงการถ่อมใจต่อตัวตนที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วย เธอรู้ใช่ไหมว่าในตัวเรานี้มีใครอีกคนที่เป็นตัวตนที่สูงส่งอาศัยอยู่ รู้แล้วครับ ผมตอบ คนที่เฝ้ามองดูเราในทุกที่ทุกเวลา เฝ้ามองเราทำทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะชื่นชมยินดี เมื่อเราทำทุกสิ่งที่ถูกต้องดีงาม และเขาจะเศร้าเสียใจทุกครั้งที่เราทำเรื่องที่ไม่เอาไหน เขาคนนี้จะคอยบอกเราทุกอย่าง คอยชี้แนะเราทุกสิ่ง แต่เพราะว่าเรามีความหยิ่งยโสในความเป็นจิตสำนึกของเรา เราจึงไม่เคยสนใจฟังเขาเลย เราควรถ่อมใจถามออกไปทุกครั้งที่เราจะนึกจะคิด ทุกครั้งที่เราจะรู้สึก ทุกครั้งที่เราจะพูดอะไรทำอะไร ว่าสิ่งนี้เหมาะสมดีงามแล้วหรือยัง เช่นถ้ามีใครมาเอาเปรียบเรา และถ้าเราถามเข้าไปในตัวเราว่าจะทำอย่างไรดี คำตอบที่ได้ก็จะออกมาในทำนองว่าให้อภัยเขาเถอะ เราอาจจะเคยล่วงเกินเขามาก่อน ในชาติใดชาติหนึ่งก็ได้ แต่แล้วจิตสำนึกที่มีความหยิ่งยโส ก็จะแย้งขึ้นมาทันทีว่า คนแบบนี้ต้องได้รับบทเรียนเสียบ้าง ไม่อย่างนั้นมันก็จะยามใจ สังเกตว่าถ้าเธอถ่อมใจฟังความคิดแรกที่ออกมาจากตัวตนที่สูงส่งของเธอ สิ่งนั้นมันจะอุดมไปด้วยความรักและการให้อภัย ส่วนอีกความคิดหนึ่งที่ออกมาจากจิตสำนึกของตัวเธอเองนั้น มันจะมีส่วนผสมของความต้องการเอาชนะ ซึ่งความต้องการเอาชนะนั้นก็มีสาเหตุมาจากความต้องการมีอำนาจเหนือ และความต้องการมีอำนาจเหนือก็มีสาเหตุมาจากความกลัว ดังนั้นการถ่อมใจเพื่อยอมรับฟังและยอมทำตามตัวตนที่สูงส่งที่อยู่ภายในตัวเรานั้น จึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขเข้าไปสู่ความรู้ ซึ่งการกระทำเช่นนั้น ในบางคำสอนของศาสดาของเธอ จะใช้คำว่าการละวางตัวตน หรือการไม่มีอัตตา ซึ่งก็หมายถึงการถ่อมใจเหมือนกัน เมื่อสามารถเข้าถึงการรู้ได้แล้ว บางคนเรียกการรู้นี้ว่าปัญญา แต่ลำพังแค่รู้เฉยๆ ไม่สามารถทำให้เธอเข้าสู่สภาวะการเป็นได้ มันยังต้องมีกระบวนการต่อไปอีก ไคลเอินอธิบาย ถ้าจะให้ครบกระบวนการ มันเหมือนกับการที่เธอจะสามารถเป็นช่างซ่อมรถได้นั่นแหละ การจะเป็นได้ต้องผ่านการลงมือทำเท่านั้น และเมื่อทำได้ สภาวะการเป็นจึงจะเกิดขึ้น ถ้าเธอรู้แต่ทฤษฎี แต่เธอไม่ได้เอาทฤษฎีต่างๆเหล่านั้นมาลงมือทำเลย วันๆเธอได้แต่นั่งนิ่งอยู่ในห้อง ไม่เคยลงมือซ่อมรถด้วยความรู้ที่มีอยู่นั้นเลย ต่อให้เธอรู้คัมภีร์ทุกตัวอักษร ต่อให้ท่องจำได้ทุกบททุกตอน เธอก็ไม่สามารถเข้าสู่การเป็นได้ ถ้าเธอทำได้สำเร็จ จะทำให้เธอไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสถาบันซ่อมรถอีกต่อไป ศาสดาที่แท้จริงต้องการมาสอนให้ทุกคนเป็นช่างซ่อม และเมื่อเขาเป็นได้แล้ว เขาก็มีหน้าที่สอนคนอื่นๆต่อไป ไม่ใช่ใช้วิชาช่างซ่อม สร้างสถาบันของตัวเองขึ้นมา อย่างนี้ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก ในบรรดาความรู้ทั้งหมด ในจักรวาลที่เธอต้องรู้ ก็แค่เรื่องของความรัก และในบรรดาสิ่งที่เธอต้องทำทั้งหมด ในชีวิตก็คือ แค่ทำความรักให้มันกระจ่างออกมา จากตัวเธอเท่านั้น ฉันขอให้เธอจำไว้อย่างหนึ่ง คือสิ่งใดที่เกินปกติวิสัย ความน่าจะเป็นของความเป็นมนุษย์ ขอให้เธอสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผิด เพราะสิ่งที่เราต้องทำนั้นเรียบง่ายมากๆ ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องนั่งหลังขดหลังแข็ง ทนทรมานร่างกาย สิ่งที่เธอต้องทำคือ แสดงความรักต่อทุกสรรพสิ่ง และต้องเป็นความรักขั้นสูงสุดด้วยโอ้ เจ้าความรักสูงสุดที่ว่านี่แหละครับ ที่ผมว่าเป็นปัญหา การที่เราจะรักคนที่เราเกลียดให้ได้ ยังกับเขาเป็นลูกของตัวเองนั้น ผมดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ผมพูดแสดงความเห็น และนี่คือสาเหตุที่ว่า นานๆถึงจะมีคนสามารถยกระดับจิตสำนึก เป็นความรักสูงสุดได้ คุณสมบัติสำคัญของคนที่กำลังมุ่งมั่น เพื่อความสำเร็จอะไรสักอย่าง นั่นคือความอดทน ถ้าเป็นทางกายภาพ เราเรียกว่าความอดทน แต่ถ้าเป็นทางจิตหรือทางพลังงาน เราจะเรียกว่าความอดกลั้น ทั้งสองคำนี้มีกลไกการทำงานอย่างเดียวกัน แต่แสดงออกมาไม่เหมือนกัน เราเรียกรวมกันว่า ความอดทนอดกลั้น คุณสมบัตินี้ ถ้าเธอรู้จักสังเกต มันจะปรากฏอยู่ในมหาบุรุษทุกคน ในประวัติศาสตร์ในโลกของเธอ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสำคัญทางโลก เกี่ยวกับการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ หรือการค้นพบทฤษฎีใหม่ๆ รวมถึงเหล่าพระศาสดา ที่ต้องพบกับอุปสรรค ความท้าทายทางความคิด ทางอารมณ์ จนทำให้ท่านกลายมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณได้ ทุกท่านล้วนต้องมีคุณสมบัติ เรื่องความอดทนอดกลั้น ในระหว่างกระบวนการทำทั้งสิ้น หรือพูดให้ง่ายขึ้น คือขั้นตอนกระบวนการทำ คือความอดทนอดกลั้นนี้เอง เขาสรุป อย่างนี้การบำเพ็ญเพียรต่างๆ ก็คือการอดทนเหมือนกันใช่ไหมครับ ผมถามในประวัติศาสตร์ที่ปรากฏว่ามีศาสดาบางท่านใช้วิธีการบำเพ็ญเพียรทรมานร่างกาย เพื่อเผาผลาญกิเลสตัณหาต่างๆนั้น ถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์ดีๆ จะพบว่าท้ายที่สุดท่านก็เฉลยว่าวิธีการที่ท่านทำนั้นไม่ได้ผล ท่านจึงเลิกทำและหันมาดำเนินวิถีชีวิตที่เป็นปกติวิสัย หรือที่ศาสดาองค์นั้นเรียกว่าทางสายกลาง สิ่งที่ท่านทำในช่วงแรก แค่เป็นการลองทำตามที่ครูของท่านสอนมาเท่านั้น ความหมายของความอดทนอดกลั้นที่แท้จริงนั้นคือ การพยายามแสดงออกซึ่งความรักให้ได้ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่มีส่วนไหนจูงใจให้รักเลย เราสามารถรักคนที่สมควรรักได้ง่ายๆ เพราะเขามีปัจจัยที่ทำให้เรารัก เช่นเขาน่าสงสาร เขากำลังลำบาก หรือเขาเป็นลูกเป็นหลานเป็นต้น แต่ในกรณีของคนที่ไม่สมควรรัก เช่นคนชั่ว คนเห็นแก่ตัวนี่สิ มันจะต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด เพื่อจะบังคับให้ร่างกายและจิตใจของเราแสดงความรักออกมาและที่สุดของที่สุด คือเราสามารถแสดงมันออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยจิตสำนึกรักที่บริสุทธิ์จริงๆ คำว่าบริสุทธิ์จึงมีความหมายในทำนองนี้ คือมีความหมายทั้งก่อนและหลังกระบวนการทำตรงจุดนี้ หมายความว่าอย่างไรนะครับ ทั้งก่อนและหลังอะไร ผมถามก่อนหมายถึงการใช้จิตสำนึกรักอย่างบริสุทธิ์ใจ เพื่อขับเคลื่อนการกระทำของเธอ โดยไม่มีสิ่งใดแอบแฝง หรือหวังสิ่งใดตอบแทน มันเป็นการกระทำด้วยความรู้ว่าสิ่งนั้นดี เธอจึงตัดสินใจทำ ส่วนความบริสุทธิ์ที่อยู่หลัง หรือเป็นผลลัพธ์นั้น หมายถึงการกำจัดให้สิ้น ชำระให้สิ้น ไม่เหลือผลกรรมใดๆ ในทุกๆห้วงเวลา เช่นในวินาทีที่เธอตัดสินใจให้อภัยคนที่มาเอาเปรียบเธอ รวมทั้งมอบความรัก ความปรารถนาดีอย่างจริงใจให้กับเขาไปนั้น ผลที่ได้ในปัจจุบัน คือเธอไม่ได้สร้างความขุ่นเคืองใจให้แก่เขาคนนั้น และยังไม่ได้สร้างความผูกอาฆาต พยาบาทที่จะมีต่อกัน จนทำให้ต้องเกี่ยวกรรม เพื่อไปเกิดร่วมกันในอนาคตอีกและในขณะเดียวกัน เธอก็ได้แก้ไขพันธสัญญาเก่าที่เธอกับเขาเคยมีต่อกันในอดีตได้อีกด้วย สรุปคือการกระทำเพียงแค่ครั้งเดียวของเธอได้ผลลัพธ์คือสร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นทั้งสามโลกเลย คือโลกอดีต โลกปัจจุบันและโลกอนาคต โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่อลังการจังเลยครับผมหยอกคลายเอิญเล่น เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ มันเป็นปัญหาสำคัญที่สุดที่บรรดาศาสดาทั้งหลายต้องลงทุนลงแรงเสียสละตัวเองลงมาเกิดในโลกของเธอ เพื่อฉุดช่วยพวกเธอให้พ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้ มาแล้วหลายยุคหลายสมัย คลายเอิญทำหน้าจริงจัง ครับผม ผมพูดถ้าเธอหรือใครก็ตามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในทุกๆบททดสอบที่ผ่านเข้ามาในชีวิต วันหนึ่งผลกรรมจะค่อยๆหมดไปอย่างสิ้นเชิง มันจะไม่มีอะไรต้องชดใช้อีก และไม่มีภาระกรรมใหม่ที่ถูกสร้างขึ้น เพราะปัจจุบันเราได้แก้ไขจนหมดแล้ว ความบริสุทธิ์จึงหมายถึงความสะอาดปราศจากกรรมใดๆ และสภาวะความว่างหรือสุญญตาก็จะเกิดตามมา บุคคลนั้นจะได้ชื่อว่าว่างเพราะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ซึ่งตามกฎบุคคลผู้นั้นไม่จำเป็นต้องอยู่บนโลกของเธออีกต่อไปก็ได้ เขาสามารถเลือกที่จะอยู่ที่เดิมจนกว่าจะหมดอายุขัย หรือจะมาเกิดใหม่ที่ดาวถึงร่าเพื่อชื่นชมโลกที่มีความสมบูรณ์แบบนี้เลยก็ได้ การอยู่ที่ดาวโลกถึงร่านี้จึงมีแต่ความสุขอยู่ด้วยความว่าง ไร้ซึ่งความวิตกกังวลใดๆ นี่คือโลกสวรรค์ที่เป็นของจริง โลกที่จะมีแต่เรื่องดีๆ